บทนำ การปรากฏตัวของเรือหลวงตรัง เรือหลวงตรัง HTMS Trang คือหนึ่งในเรือรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภารกิจพิทักษ์น่านน้ำไทยยุคใหม่ ด้วยศักยภาพในการลาดตระเวนควบคุมพื้นที่ทางทะเลและรองรับปฏิบัติการร่วมหลายรูปแบบ เรือหลวงตรังถือเป็นกำลังสำคัญในการเสริมอำนาจทางทะเลให้ราชนาวีไทย ขีดขีดขีด กำเนิดและการสร้างเรือหลวงตรัง เรือหลวงตรังถูกสร้างขึ้นตามแนวคิดการพัฒนาเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ที่มีความทนทาน ประหยัดพลังงานและพร้อมรับมือภัยคุกคามหลากหลายประเภท โครงสร้างของเรือถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่ง โดยใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ ทำให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ขีดขีดขีด ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค เรือหลวงตรังมีขนาดที่เหมาะสมสำหรับภารกิจตรวจการไกลฝั่ง ตัวเรือมีความยาวกว่า ห้าสิบแปด เมตร ความกว้างประมาณ เก้า เมตร พร้อมระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัย ทำความเร็วได้สูงและรับสภาพคลื่นลมได้ดี นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบอำนวยการรบเครื่องมือสื่อสารและเรดาร์ตรวจการที่มีความแม่นยำสูง ทำให้สามารถตรวจจับเรือหรือวัตถุต้องสงสัยในระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด อาวุธประจำเรือ อาวุธหลักของเรือหลวงตรังคือปืนขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ซึ่งมีความเร็วในการยิงสูงและสามารถโจมตีได้ทั้งบนผิวน้ำและอากาศ เสริมด้วยปืนกลขนาดกลางและระบบป้องกันตัวเองแบบครบวงจร ทำให้เรือมีความพร้อมสำหรับปฏิบัติการในสถานการณ์ที่ซับซ้อน ด้วยระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ทำให้การตอบโต้ภัยคุกคามมีความแม่นยำและรวดเร็ว ขีดขีดขีด บทบาทและภารกิจหลัก เรือหลวงตรังถูกใช้ในภารกิจสำคัญ ได้แก่ การลาดตระเวนและเฝ้าระวังน่านน้ำ ต่อต้านการลักลอบทำประมงผิดกฎหมาย สนับสนุนงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ควบคุมความมั่นคงบริเวณชายฝั่งและเขตเศรษฐกิจจำเพาะ ด้วยความคล่องตัวสูงทำให้เรือสามารถเข้าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด ระบบเทคโนโลยีและการสื่อสาร เรือหลวงตรังมีระบบสื่อสารดาวเทียมและระบบควบคุมการบัญชาการที่ทันสมัย ช่วยให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกองบัญชาการและเรือรบลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้การประสานงานในภารกิจหลายหน่วยงานเกิดความแม่นยำและราบรื่น ขีดขีดขีด ความสำคัญต่อราชนาวีไทย การเข้าประจำการของเรือหลวงตรังช่วยยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลมีความหลากหลาย ตั้งแต่การละเมิดพื้นที่ประมงไปจนถึงการค้ายาเสพติดและการลักลอบขนคนผิดกฎหมาย เรือหลวงตรังจึงเป็นกำลังหลักที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางทะเลให้ประเทศไทยในระยะยาว ขีดขีดขีด บทสรุป เรือหลวงตรังไม่ใช่แค่เรือตรวจการธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางทะเลที่กำลังเติบโตของไทย ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อาวุธประสิทธิภาพสูงและบทบาทสำคัญในภารกิจความมั่นคง เรือหลวงตรังคืออีกหนึ่งกำลังรบที่แสดงให้เห็นถึงพลังของราชนาวีไทยในศตวรรษใหม่